มติว่าเราเนี่ยเป็นแฟนคลับแมนยูใช่ไหมเราก็อาจจะอ่านแล้วแบบเฮ้ยทีมเราชนะเว้ย Manchester United were beaten by Liverpool นะคะ เรามั่นใจแน่นอนว่าคำว่า beat เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยชนะเนาะแมนยูชนะ Liverpool แน่นอนนะคะ แต่ความเป็นจริงเนาะถ้าเรารู้จัก Passive Voice เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทีมที่ชนะจริงๆเนี่ยคือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะขิมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเรื่อง Passive Voice มาฝากกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะหิมก็ใส่เสื้อบอลนะ เป็นเสื้อของทีม Liverpool นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวหิมเองก็ส่วนตัวก็ไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นหลักเนาะแต่ว่าเป็นเสื้อของคุณพ่อนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยหิมอยากจะมาพูดนิดนึงว่า Passive Voice เนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโครงสร้างของ Passive Voice เนี่ยก็คือ verb to be บวก verb ช่อง 3 ใช่ไหมเราท่องกันมาตั้งแต่เด็กเลยว่า Passive Voice เนี่ยคือ verb to be บวก verb ช่อง 3 แล้วก็เราจะใช้ก็ต่อเมื่อประธานเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าทุกคนเวลานำไปใช้ทุกคนนำไปใช้กันถูกหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประโยคนี้กันดีกว่าค่ะประโยคนี้นะคะบอกว่า Manchester United were beaten by Liverpool อีกรอบนะคะ Manchester United were beaten by Liverpool นะคะ ประโยคนี้เนี่ยถ้าทุกคนสมมุติว่ารู้กันแค่คำศัพท์เนาะแล้วก็แน่นอนเราแปลออกอยู่แล้วว่า Manchester United ก็คือทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนะ Liverpool ก็คือทีมฟุตบอลทีมหนึ่งถูกไหมคะ ส่วนคำว่า beat แน่นอน beaten นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ verb ช่อง 3 ของคำว่า beat นั่นเองนะ ซึ่ง verb 3 ช่องของมันก็คืออะไร beat beat แล้วก็ beaten นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า beat เนี่ยปกติก็คือมีหลายความหมายเหมือนกันเนาะ แปลว่าทุบตีก็ได้ หรือว่าในความหมายของบริบท ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันเนี่ยก็คือแปลว่าแบบเอาชนะก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราไม่รู้grammar อะไรเลยเนาะ แล้วเราไม่รู้จักว่า passive voice คืออะไร แล้ววันหนึ่งเราเห็นพาดหัวข่าวเขียนว่า Manchester United were beaten by Liverpool นะสมมติว่าเราเนี่ยเป็นแฟนคลับแมนยูใช่ไหมเราก็อาจจะอ่านแล้วแบบเฮ้ยทีมเราชนะเว้ย Manchester United were beaten by Liverpool นะคะ เรามั่นใจแน่นอนว่าคำว่า beat เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยชนะเนาะแมนยูชนะ Liverpool แน่นอนนะคะ แต่ความเป็นจริงเนาะถ้าเรารู้จัก passive voice เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทีมที่ชนะจริงๆเนี่ยคือ Liverpool ถูกไหมรู้แล้วนะคะว่าโครงสร้างของ passive voice เนี่ยคือ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่3นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คืออะไรก็คือ were แล้วก็ตามด้วย beaten นั่นเองแปลว่าอะไรถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยเต็มๆนะคะ ก็คือแมนทีม Manchester United เนี่ย were beaten ก็คือถูกเอาชนะโดยทีม Liverpool นั่นเอง เห็นไหมถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เรื่อง passive voice เนี่ย เราจะงงมากว่าสรุปทีมไหนชนะกันแน่นะคะ โอเค ก็จากประโยคตัวอย่างทุกคนคงรู้แล้วนะคะ ว่าหิมเชียร์ทีมไหน <laughs> ล้อเล่นนะคะ โอเค ก็คือจริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยคือหิมอยากทำขึ้นมาสั้นๆ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆอะ grammar มันก็มีความสำคัญนะ โอเค เรารู้คำศัพท์มากมายก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรานำไปใช้งานจริงเนี่ย grammar ก็มีความสำคัญ ถ้าเราแบบว่าเข้าใจผิดหรือเราไม่รู้ grammar บางเรื่องเนี่ยชีวิตมันก็อาจจะเปลี่ยนได้เนาะเราอาจจะเอาไปคุยกับคนอื่นแล้วงงว่าสรุปทีมไหนชนะกันแน่นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย